สวัสดีครับพบกับผมนะครับออฟฟี่ฟาร์มเกษตรในช่องสวนเกษตรไทยบ้านนะครับ นี่ครับผม รูปแบบโฉมใหม่ของ สวนเกษตรผมนะครับผม ลินนาลาฟาร์มนะครับผม นี่นะครับผม ได้เฮ็ด ขึ้นมาใหม่นะครับ ขุดบ่อ โดยการใส่รถไถดันนะครับ ในคลิปก่อนๆที่ผมนำเสนอไป ตาข่ายกันครับ ถามว่าคือใส่ตาข่ายกัน มองนี้ว่าสิปล่อยไก่ปล่อยห่านปล่อยเป็ดครับพี่น้อง นี่ครับห่านก็ซื้อมาแล้วครับผม2ตัว ว่าสิเอาตัวแม่มาอีก2ตัวนะครับ นี่คือของห่านครับ อันนี้ห่านอายุ2เดือนนะครับผมบ่ทันได้เต็ม2เดือนดีครับ อันนี้คือห่าน หัวสิงสีขาวนะครับผม ได้มาจากฟาร์ม อยู่อำเภอ ว่าปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคาม มื้อนี้สิพามาให้อาหารปลาครับผมปลาคอครับปลาคอกับปลานิล ที่ผมปล่อยไว้เมื่อประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วครับผม นี่ครับ ว่ามันสิใหญ่ปานใดครับ แต่ผมเช็คมาก่อนแล้วว่ามันใหญ่อีหลีครับผมผ่านมา2อาทิตย์หนึ่ง3อาทิตย์เบิ่งนะครับพี่น้องนี่ใส่อาหารปลาดุกครับ อาหารปลาดุก นี่คือปลาคอได้ครับพี่น้อง นี่ครับปลาคออายุ3อาทิตย์หนึ่งครับพี่น้อง ใหญ่เร็วอีหลีผมว่า ซื้อมานี่คุ้มเลยซื้อมาปล่อยครับ ผมว่า 3-4 เดือนก็น่าสิได้พ้นแล้วครับ โอ้โหสุดยอดครับพี่น้อง เอาไหมครับ นี่ครับผม นี่คือปลาคอได้ครับ ซื้อมาตอนตัวซ้ำนิ้วก้อยครับเบิ้งนิ้วก้อยนิ้วก้อยผมซ้ำใด นี่นะครับนิ้วก้อย ซื้อมาตอนนิ้วก้อย เบิ้งครับพี่น้อง ถามว่ามันสิบ่เบือนออกบ่จาน แบบนี้นะครับเนาะ บ่เบือนดอกครับ เพราะว่า ผมสินั่นครับ กระเบื้อง ผมเสียดอ้อมเลยครับกระเบื้อง เสียดอ้อมนี่เลยให้ปลาคอเบือนออกครับผม เดี๋ยวเราลองไปวานฟังผุนต่อนะครับ เดี๋ยวเฮาลองมาให้ฟังนี้เบิ่งครับพี่น้อง ว่ามันสิ ใหญ่อยู่ฝั่งเดียวปะ ลองเบิ่งนะครับ นี่ครับมีอยู่สู่หมองทั่วไปได้ครับพี่น้อง ปลาคอ อายุประมาณ3สัปดาห์ครับ3สัปดาห์นี้บ่แม่นตั้งแต่เกิดได้ครับ3สัปดาห์ตั้งแต่ซ้ำนิ้วก้อยครับผมที่ผมเอามาปล่อย โอ้กินดีขนาดครับเนี่ย ส่วนปลานิลนี่ บ่ค่อยเห็นตัวแต่ว่าก็ ยังหลายแหละครับปลานิล ครับ ผู้ใดจอบบ่อนกัดวาน บ่ฮู้ว่าปลาคอ บ่อนจังไดไผจังไดเบิ่งนะครับเด้อนี่นะครับ ไผปลาคอ บ่อนปลาคอเป็นจังซี่ครับผม <laughs> ปลาคอนี่ต้องว่านไว้ฟังๆตัวนี้ครับพี่น้อง ค่อยสิกินดี นี่ครับ โอ้ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง คอ สานี่ก็บ่เลิกได้ครับผมเพียงแอวครับ นี่ครับฟังนี่กะ นี่นะครับผมกั้นไว้บ่ให้ปลาคอบืนครับผม ปลาคอผมปล่อย200ตัวครับพี่น้อง ปล่อย200ตัว แต่เบิ่งครับอีกจักประมาณ 2-3 เดือน มาอัปเดตไหมครับผม มาที่นี่เฮามา ฟังนี่ครับผม ฟังนี่ผมปล่อยปลาย้อนกับปลากดเหลืองไว้ครับ ปลาย้อนกับปลากดเหลือง ส่วนในนี่ กบครับผม อย่างเงี้ยกบครับ กบไปกบกะใหญ่เร็วครับพี่น้องซื้อมาปล่อยพร้อมกันครับผม ตัวละ2.50 บาทครับกบตัวละ2.50 บาท ปล่อยมาได้3 อาทิตย์แล้วครับ ก็ถือว่าใหญ่เร็วจ้ะครับ อาหารใส่อาหารปลาดุกคือกันหมดทุกอย่างครับพี่น้อง นี่ครับผม ปลากดเหลืองกับปลาย้อนครับ นี่ครับผม กินดีได้ครับพี่น้องเบิ้ง มันตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่ครับ ปลากดกับปลาย้อน กินคนละแบบกันครับอันนี้กินแบบไม่เห็นตัวปลาคอเห็นตัวดี โอ้ปลายังคือทรงใหญ่ๆเนาะครับนี่ มันปลาคอบืนลงมาบ่นี่คือบ่อนคักแท้ มาดับแนวว่าติผมปลาย้อน ปลาคอนำ นี่ครับผม โดยสาก็เป็นรูปตัวยูนะครับพี่น้อง ผมก็ โยนลงนี้หมด นี่ครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมสาผม ผมสิให้เบิ่งครับ ส่วนหัวนี่ก็อ้อม เฮ็ดอ้อมไปเลยเด้อครับพี่น้อง อันนี้คือไฟโซลาร์เซลล์ ติดไว้ยามมื้อคืนแมงมาลงก็ให้ปลาได้กินครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้คือฝั่งปลาย้อนปลากดเหลือง ฝั่งพุ่นคือคอกเป็ดครับผม สาตรงกลางนี่ว่าสิเฮ็ดศาลากลางน้ำครับ แต่ว่าหันฝนตกมาหมดมื้อหมดเว้น1 อาทิตย์เต็มๆครับว่าจะสูบน้ำออกเลยศาลา ครับผมฝั่งพุ่นก็ห่านคอกห่าน ฝั่งพุ่นก็คอกไก่อันนั้นก็น้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ครับ มื้อนี้ก็สิถมดินไว้ ลอยรถจักสิได้หลายปานใดครับพี่น้อง นี่นะครับผมกำลังสิ เฮ็ดเป็นเกษตรแนวใหม่นะครับผม เฮ็ดมาโดนแล้วครับแต่ว่าหัวแต่ได้ ได้ดันสาขึ้น ครับส่วนว่าฝั่งนี้ก็เป็นคอกไก่ชนนะครับผมไก่ชนบวกกับไก่สวยงามนะครับ ผมอ้อมไว้นะครับผม อ้อมไว้หมดครับตอนนี้ กันบ่ให้ไก่ออกนะครับ อ้อมไว้ ให้ไก่อยู่ในบริเวณนี้นะครับพี่น้อง ให้ไก่อยู่บริเวณนี้ นี่ครับกันมาหอดไซ กันมาทางหลังน้ำเลยครับ ไก่เขาก็ออกไรอยู่ครับแต่เป็นไก่หน่อยแบบสี่ครับผม ออกไรอยู่แต่ว่าหมาบ่สามารถสิเข้าได้ครับผม กันมาไว้หอดทางหลังนี้ครับผม เพื่อสิยามกลางเว้น ไก่จะได้มานอนน้ำมูนี่ครับผม มันจะได้เย็นชื้นนะครับผม บ่ฮ้อน นี่นะครับ บรรยากาศแรงๆนะครับ ต้นบักตังครบครับพี่น้อง ปีเดียวสุดยอดมากครับผม ต้นใหญ่บักคัก เหมาะสำหรับสิปลูกเป็นโฮมแบบชั่วคราวนะครับ แต่ว่าผู้ใดสิเอาแบบถาวรก็ได้อยู่ครับพี่น้อง ได้อยู่คือกัน ต้นบักตังกบ นี่ครับผม ส่วนดิน ไปถาม เจ้าของรถดินแล้วครับผมว่าอีก 2-3 มื้อนี่นะครับผมเพิ่นสิมา จัดการถมใหม่ครับผมสิถมไปนี้ได้ครับผม เอาดินลงซื้อนี่แล้วก็ดันไปเรื่อย ดันไปเรื่อยจนเต็มครับผม ลอยรถกับ การถมงานหนึ่งจักสิเป็นยังไงครับพี่น้อง นี่ครับผมถ้าถมตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นบวกน้ำได้ครับบัดนี้ ทำสระยอมๆนะครับผม ฟังพูนก็เป็น บ่อปลาเฮานะครับผม สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับผม พามาเบิงอัปเดตสำนี้แล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ